สำหรับผู้ผู้ชม
ค่ะ ในส่วนของตลาดหุ้นไทยเองได้มีการเทขายทำกำไรเช่นเดียวกับตลาดหุ้นในเอเชียตอนนี้นะคะ
ครับ อ๋อครับครับ
บรรยากาศของตลาดน่าจะเป็นในแนวลักษณะไหนคะ
ก็คือคงบอกว่าช่วงสั้นเนี่ยมันก็เห็นจะเห็นการไต่ระดับของดัชนีขึ้นมาพยายามเข้าใกล้ หนึ่งพันสามร้อย จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็คงเอ่อผมว่าตลาดก็ยังคงเต็มไปด้วยความผันผวนในระยะสั้นนะครับเพราะมันก็ยังมีปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นเอ่ออยู่เหมือนกันก็คือประเด็นของความเอ่อไม่ชัดเจนเอ่อหรือว่ายังไม่สามารถที่จะสรุปได้เอ่ออย่างเต็มที่เกี่ยวเรื่องประเด็นเอ่อต่างประเทศของสหรัฐก็คือเรื่องเอ่อการแก้ปัญหาเอ่อหน้าผาการคลังหรือ
ค่ะ
fiscal cliff นะครับคือแนวโน้มว่าเรามองในทางบวกแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
คงยังบอกว่าสรุปเป็นแบบว่าบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะนาทีนี้นะครับแล้วก็ ผนวกกับปัจจัยในประเทศเองมันก็ยังมีประเด็นกดดันทางจิตวิทยาการลงทุนเรื่องของการชุมนุมทางการเมือง ที่จะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ประเด็นนี้มันเป็นปัจจัยระยะสั้นที่ คงจะหลีกเลี่ยงได้ยากนะครับแล้วก็ผนวกกับอีกอันหนึ่งก็เรื่องของ
ค่ะ
ประเด็นในกลุ่มสื่อสารที่ก็ยังขาดความชัดเจนเรื่อง การออกใบอนุญาต สามจี นะครับซึ่งศาลปกครองกลางก็ยังอยู่ในช่วงของการพิจารณาวินิจฉัยอยู่นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้พอดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นก็อาจจะมีความผันผวนตามมาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ประกอบกับเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมเวลานี้หลายอย่างที่ค่อนข้างที่จะเป็นปัจจัยลบใช่ไหมคะทำให้บรรยากาศตลาดลง
ครับ ใช่ใช่ครับมองมองดูปัจจัยเนี่ยคือจริงๆปัจจัยพื้นฐานเราแข็งแรงเนี่ยอันนี้ยังยืนยันแข็งแรงในเชิงของเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเนี่ยปีในส่วนที่เหลือของปีนี้ต่อไปถึงปีหน้าเนี่ยยังเป็นภาพบวกแต่ข้อเสียก็คือตรงปัจจัยพวกนี้ที่จะเข้ามาคอยกระทบเป็น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ระยะระยะนะครับ
ค่ะ
ทำให้พอดัชนีปรับตัวขึ้นก็ยัง กับเรื่องของการขายทำกำไรระยะสั้นหรือความผันผวนตามมารวมทั้งอีกส่วนหนึ่งก็มองว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขายังไม่ได้กลับเข้ามาเป็นผู้ซื้อสุทธิสังเกตดูในช่วงหลายวันที่ผ่านมาที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นเนี่ยเรายังเห็นนักลงทุนต่างชาติยังขายสุทธิทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยจะเป็นตัวเหมือนที่สร้างความผันผวนให้กับตลาดหุ้นไทยอยู่ครับ
แล้วกลัวไหมคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้
แต่จริงๆผมว่าไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราพิสูจน์ในภาพระยะยาวเนี่ยตัวแปรสำคัญที่สุดที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับขึ้นได้อย่างต่อเนื่องในรอบหลายปีที่ผ่านมามันก็ยังมีแรงหนุนมาจากเรื่องเศรษฐกิจของประเทศนั่นแหละเป็นตัวสำคัญที่สุดตราบใดที่เรายังพิสูจน์ได้ว่า จี ดี พี growth ของประเทศไทยยังเป็นภาพบวกต่อในปีหน้านะครับตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นภูมิต้านทานที่แข็งแรงที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยยังคงจะปรับตัวขึ้นต่อในระยะยาวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจของสหรัฐหรือยุโรปที่ยังไงเราคิดว่าไทยเราก็ ในภาพรวมดีกว่ารวมถึงตัวเศรษฐกิจในเอเชียด้วยนะครับที่เรายังคงมีความแข็งแรงกว่าในภาคของยุโรปหรือสหรัฐนะครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเองกลยุทธ์ในช่วงที่ว่าตลาดหุ้นกำลังมีการเทขายทำกำไรในช่วงนี้กลยุทธ์ที่นักลงทุนต้องทำคืออะไรคะ
ครับ แนะนำให้เป็นการทยอยซื้อนะครับเน้นโดยเฉพาะคนที่เป็นนักลงทุนระยะกลางถึงยาวว่าใครที่กำลังมองหาว่าจะซื้อหุ้นพื้นฐานดีข้ามปีนะครับเนี่ย timing ตอนนี้คือโอกาสเหมาะวันไหนที่ตลาดมีการอ่อนตัวลงมานะครับซึ่งไม่ได้เป็นปัจจัยที่มาจากเรื่องพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปในทางลบตรงนี้น่าน่าเป็นโอกาสซื้อโดยเฉพาะเออนักลงทุนในกลุ่มที่เป็น แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับนอกเหนือจากที่เป็นนักลงทุนระยะกลางถึงยาวเอ่อในตลาดหุ้นไทยเพียงอย่างเดียวนะครับนี่คือโอกาสแล้ว
ค่ะ ก็ตอนนี้เองตลาดหุ้นไทยก็ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆก็เริ่มที่จะปรับฐานลงถอยลงมาเยอะๆ ถ้ากรณีวันนี้ตลาดหุ้นไทยลงเมื่อเช้าขึ้นไปแรงบวกเจ็ดจุดนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็ติดลบมาแปดจุด
ครับ
ส่วนต่างที่กำลังเกิดขึ้นจุดสูงสุดกับต่ำสุดก็คือสิบกว่าจุดตรงนี้เองนะคะประมาณสิบ
ครับ อ๋อครับ
เอ่อสิบห้าจุดนะคะ
สิบห้าจุด
สิ่งที่เกิดขึ้นจุดสูงสุดกับต่ำสุด
ครับ
ทั้งถ้าหากลงแรงขึ้นแรงต่อวันนะคะ
ครับ
ในลักษณะนี้
ครับ
กรณีนี้ถ้าเรารับในบริเวณที่ลงลงมาประมาณที่จุดเท่าไหร่คะ ถึงควรที่จะเข้าไปรับได้คะ
อ๋อจริงๆแล้วเราเรายังมองในเชิงแนวรับที่แข็งแรงอยู่สองแนวอะนะครับ
ค่ะ
ก็คือแนวหนึ่งแต่เราเชื่อว่ายังแข็งแรงมากๆอยู่ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับแต่กรณีเลวร้ายที่เคยคุยกับคุณม่อนไปก่อนหน้านี้หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็เป็นตัวเลขที่รู้กันอยู่แล้ว
นะครับแต่เรา อ่าแต่เราเราคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้นะครับเราคิดว่าแนวใกล้ๆ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ยังเป็นแนวที่แข็งแรงอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจซื้อแต่อย่างไรก็ตาม
ค่ะ ก็เด้งอาจจะเด้งกลับไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่อย่างไรก็ตามพอตลาดปรับตัวขึ้นก็ต้องมีจังหวะ
อืม
take profit หรือขายทำกำไรระยะสั้นออกไปบางส่วนด้วยนะครับเพื่อลดความเสี่ยง
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
ในเมื่อเรารู้ว่าตลาดเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นลักษณะของการขึ้นไปอย่างแบบแรงๆทีเดียวมันยังเป็นลักษณะของการขึ้นแล้วก็มีการแกว่งตัวให้เราเห็นอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ เอ่อ แนะนำหุ้นตัวไหนที่จะสะสมในบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบคะ
อ๋อครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าพูดในวันที่ตลาดหุ้นมีการอ่อนตัวเนี่ยคงให้น้ำหนักไปที่หุ้นปัจจัยพื้นฐานดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ราคาเอ่อมีการอ่อนตัวลงมาน่าสนใจจริงๆในกลุ่มสื่อสารเนี่ยนะครับผมก็มองว่าเอ่อถ้าเอ่อยังไม่พิจารณาเรื่องของ สามจี ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแต่โดยตัวพื้นฐานของเขาเองเนี่ยเขาก็แข็งแรงในตัวเขาเองอยู่แล้วนั่นก็คือ
ค่ะ
Advance นะครับอย่างสมมุติถ้าเขาอ่อนลงมา
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยผมว่าคิดว่าน่าจะมีเงินส่วนหนึ่งเข้าไปซื้อก็ได้เพราะจริงถึงเขายังไม่มี สามจี เนี่ยผลประกอบการเขาก็ยังอยู่ในระดับที่ดีแล้วก็มีเงินปันผลให้นักลงทุนอยู่ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมว่าไม่น่าจะละเลยก็คือหุ้นในกลุ่มพลังงานกลุ่มนี้เนี่ยราคาหุ้นถือว่า
ค่ะ
underperform ตลาดมาเป็นเวลาเอ่อเดือนกว่าสองเดือนแล้วนะครับ
ปีแล้วค่ะ ปตท.
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเลยคิดว่าเอ่อที่เขาเขาไม่ควรจะฝืนเอ่อ fundamental ไปได้นะครับ คือกำไรไม่ว่าจะเป็นของปตทของปตทอะไรต่างๆเนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับภาพในปีนี้เนี่ยเราคิดว่าเดี๋ยวผลประกอบการไตรมาสสี่มาเนี่ยทั้งปีทั้งปตทสผหรือปตทเนี่ยก็จะทำกำไรสุทธิสูงสุดใหม่ในปีห้าห้าให้เห็นอีกทำลายสถิติปีห้าสี่ที่ผ่านมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะเราก็เชื่อว่าที่สุดแล้วราคาหุ้นจะต้องปรับขึ้นไปได้เพียงแต่ตัวถ่วงที่ทำให้ราคาหุ้นเขายังขึ้นไม่ได้คือแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่ต่างชาติเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะของการถือหุ้นในกลุ่มพลังงานอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขายังไม่กลับเข้ามาเป็นผู้ซื้ออาจจะทำให้ นักลงทุนอาจจะแบบว่าตกตัวแล้วก็เลยไม่กล้าซื้อแต่จริงๆผมว่าจังหวะที่เขายังไม่ซื้อเนี่ยน่าสนใจ นะครับถ้าในมุมมองของผม
ค่ะ ก็คือปตท ปตทสผและ Advance นะคะ
แอดวานซ์ครับอันนี้คือหุ้นตัวใหญ่เลยแต่ว่าจริงๆถ้าเราไม่ได้
ค่ะค่ะ
โฟกัสในจุดนี้หุ้นที่มีพื้นฐานดีอยู่เดิมแล้วเนี่ยยังคงแนะนำ CPALL นะครับตัวนี้เป็นน่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ อืม CPALL ก็แข็งแรงนะคะ
ครับ
ยืนบริเวณเหนือ สี่สิบ บาท
ครับหลังจากที่เห็นไหมครับว่าเขาล่วงลงมาก่อนหน้านี้ตรงสามสิบสามบาทหรืออะไรสักอย่างที่สุดแล้วเขาก็ปรับตัวขึ้นไปได้ตัวที่ดันเขาขึ้นไปได้ก็คือด้วยผลประกอบการเขาอีกนั่นแหละนะครับครับ
ค่ะ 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 ก็นักลงทุนทุกท่านค่ะ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตลาดหุ้นไทยในตอนนี้ ก็คือได้มีการปรับฐานลงนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าพื้นฐานประเทศแข็งแรงจริงๆ
ครับ
จังหวะที่นัก
คิดว่าไม่น่ากังวลครับ
นักลงทุนหลายท่านนะคะ อยากซื้อขายทำกำไรซื้อตอนนี้นะคะ ก็คงไม่ใช่เป็นมีดบาดนิ้วนะคะ คุณปรินคะ
อ๋อครับคิดว่าไม่น่าเป็น
กลัวช้อนปั๊บแล้วทะลุนิ้วทะลุโทษทีค่ะ
ครับ
ค่ะ คงไม่นะคะ กับพื้นฐาน
คือเขาเขาอาจจะมีเรื่องของการจัดพอร์ตอะไรของเขาซึ่งเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นทุกปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับครับ
อืม ได้ค่ะ ก็เป็นหุ้นพื้นฐานรอรอบอีกครั้งหนึ่ง กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเดี๋ยวหน้าไม่หลุดวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็สบายใจกับเรื่องราวของการลง